สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอยู่ที่โรงงานลพบุรีฮะ ร้านสราวุธค้าไม้สาขา 1ครับ เอาไม้สักมารีดครับ เข้าโรงงานนะครับ เข้าโรงงานตัวเองนี่ครับ รีดรางลิ้น ไม้นิ้วครึ่งแต่ต้องมาทำรางลิ้นครับนี่ครับ หน้า 12ขึ้นครับ หน้า 12ถึงหน้า 16ครับ นี่ครับ นิ้วครึ่งทั้งหมดครับ สนใจก็สั่งร้านมะปรางค้าไม้ได้ครับเพจมะปรางค้าไม้สั่งได้ครับไม้สักทองแท้ๆครับ นี่ครับมีแต่หน้าใหญ่ๆครับ นี่ยังเหลือกองข้างหน้ายังไม่ได้ขนมาอีก เมื่อวานลงเทรลเลอร์อยู่หน้าร้านแล้วใส่ทอยใส่ปิกอัพมาแบบนี้ครับมาเข้าโรงงานครับ เอามาผ่ามาชิด ผ่าชิดแล้วก็เดี๋ยวรีดรางลิ้นครับ มาที่เดียวครบจบที่เดียวครับ ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับนี่ครับอย่างนี้ครับ พื้นได้สวยนะ ถ้าคนจะไปทำปั้นลมนี่หมูหมูแล้วที่ร้านนี่ปั้นลมนี่มีเป็นร้อยคู่เป็นร้อยชุดครับ ปั้นลมทรงไทยครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยหน้า16นิ้วครับ พื้นหนานิ้วครึ่งเต็มครับ คัตเตอร์เราก็ต้องสั่งใหม่จะตีรางลิ้นครับเนี่ย อันนี้โต๊ะสนามโต๊ะสนามเราก็ทำ โต๊ะสนามเป็นไม้สักตากแดดตากฝนได้ครับ เราก็ทำครับ ช่าง20 ปีแล้ว ผู้ชำนาญการอยู่20 ปีแล้วครับ กับเครื่องมือพร้อมครับเครื่องคิด เครื่องรีดเราพร้อมครับ มาที่เดียวครบจบที่เดียวครับ ร้านมะปรางค้าไม้ นี่ครับ นี่เครื่องรางลิ้นครับจะตีรางลิ้นครับ นี่ครับพื้นเป็นสักสวยๆฮะนี่เราชิดมาแล้วครับกักหน้าแล้ว เดี๋ยวจะเข้าเครื่องรีดครับ เดี๋ยวจะเข้าเครื่องรีด ไม่มีเล็กครับ ชุดนี้มาชุดนี้ไม่มีต่ำกว่าหน้า12หน้า12ขึ้นไปฮะนี่ครับ พื้นหนาๆฮะ หายากถ้าเป็นปั้นลมนี่ สบายเลยครับ สักทองแท้ครับ ทองแท้ครับ มีไม้หน้าใหญ่ๆครับที่ยังเหลือหน้าบ้านไม่ได้ขนมาไม้ชุดนี้มีทั้งหมด400กว่าแผ่น400กว่าแผ่น นี่ครับ สายจะพิกอัพมาแบบนี้ครับ สนใจไม้สักสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้แปรรูปเป็นเสา บ้านเรือนไทย ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้นะครับรับสร้างด้วยครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผม